พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัส
สวัสดีครับพี่เนตร
สวัสดีครับคุณขวาน
ครับผมสวัสดีครับ
สบายดีไหมเอ่ย
ครับผมสวัสดีสบายดีครับพี่
ครับผมเออขอโทษนะให้ดึกไปหน่อย
โอ้ยไม่ไม่ดึกเลยพี่กำลังดีเนี่ยจบพี่ปุ๊บผมก็นอนหลับฝันดีเลยพี่
กำลังดี ครับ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  โอเคโอเคคุณขวัญก็มีแฟนคลับรอติดตามคุณขวัญเยอะเลย นะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เออนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันนะคุณขวัญฮะเรื่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเคยถ่ายทอดกับช่องน้องนัท
ครับผม
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า นะฮะไม่เป็นไรฮะถ่ายทอดที่ไหนก็มาเล่าที่นี่ได้ เรื่องนี้ชื่อเรื่องน่ารักเลยว่า รอยยิ้ม มันเป็นยังไงคุณขวัญเชิญเลยครับ
ครับผมรอยยิ้ม ครับผมเรื่องนี้มันก็ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆกันเลยอ่ะเออ พี่เนตรจำเพลงนี้ได้ไหม รถไฟจะไปโคราชตดดังปาดถึงราชบุรี
เคยได้ยินแน่นอน
ตดอีกทีถึงบริษัท
ครับ
บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอเสนอนิยายเรื่องสั้น
ครับ
เล่ามันๆโดยขวัญเสื้อวินเทจนะครับผมเหตุมัน่เกิดในบ้านหลังหนึ่งพี่
นี ครับ
ซึ่งบ้านหลังเนี้ยล้อมวงกลุ่มใหญ่เลย
เออ
ตั้งใจฟังเสียงเสียงหนึ่ง
ครับ
คลิก เฮ้ยกูว่าหกต้องมี อีกคนพูดสวนมา
อ๋อครับ
เฮ้ยกูว่าสี่ต้องมา ไอ้นั่นกันมาเฮ้ยดักห้างั้นทะลักเต็มตีนกูโต๊ะสี่ห้าหกไอ้ติงมึงลินดิ
เออ
กูเปิดเองกูเปิดเอง ในขณะที่ทั้งวงกำลังเปิดฝาถ้วยลุ้นตลาดหุ้นสูงต่ำกันอยู่นะครับพี่เนตร
ครับ
เสียงเสียงหนึ่งที่ไม่ค่อยคุ้นเลย ดังขึ้นมาจากด้านหลังด้านหลัง เออไม่ว่ามึงจะเป็นสี่ห้าหกพวกคุณก็ต้องตกเป็นจำเลยนะครับ
<chuckles> ครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้หมดแล้วนะครับ
เออ
แล้วไม่ว่าต้องแค้ต้องโดนจับกุมคือทั้งกลุ่มเนี่ยแอบลักลอบเล่นไฮโลกันมานานแล้ว
ครับ ครับ
พี่เนตร โดยที่สลับไปบ้านนู้นบ้านนี้แล้วก็ จะมีเด็กเนี่ยคอยเฝ้าต้นทางอยู่เสมอ
อืม
แต่ที่พลาดในวันนั้นคือโดนเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นคนขายไข่ปิ้งมาลอบดูพฤติกรรมจนแน่ใจว่ามีการลักลอบเล่นไฮโลเล่นการพนันจึงได้วอเรียกกำลังเสริมมาครับพี่เนตร
อืม ครับ ครับ
จับกลุ่มโดยไฮโลวงเนี้ย มีพี่พงษ์เป็นเจ้าบ้าน
ครับ
เป็นเจ้ามือแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วยแล้วก็เป็นเจ้ามือด้วยครั้นพอถึงโรงพัก นักพนันทุกคนรู้ว่า คดีการพนันมันไม่ใช่ใหญ่โต
อืม
แค่เสียค่าปรับก็กลับบ้านได้
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญคือมันต้องนอนโรงพักนี่เองนอนก่อนหนึ่งคืน
อ๋อ
เพื่อที่เราส่งศาลแล้วก็ให้ศาลมีคำตัดสินว่าต้องเสียค่าปรับคนละเท่าไหร่
ครับ
และถึงจะได้รับการปล่อยตัวอะไรเงี้ย
อา
แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดันไปเข้าทางป้านงครับพี่เนตร
ครับ
ป้านงเนี่ยคือแม่ของพี่พงษ์ เพราะพี่พงษ์เนี่ย นอกจากจะเป็นจะเป็นคนที่ติดการพนันแล้วนะแกยังติดยาเสพติดอีกด้วย
อืม
และยาเสพติดยอดฮิตในยุคนั้นเลยนะพี่เนตรมันก็ไม่พ้นผงขาวเฮโรอีน
ครับ
เวลาแกอยากยาเนี่ยแกจะขอเงินแม่รีดไถแม่ ป้านงแกเป็นคนมีตังค์ครับเคยใจแข็งกับพี่พงษ์เนี่ยหลายครั้งแล้ว
อืม
ไม่ให้เงินไม่ให้แล้วเพราะรู้ว่าเดี๋ยวให้ไปก็ต้องไปเสพยาเงี้ย
ครับ
แต่พี่พงษ์ก็จะแหกปากร้องตะโกนด่าอ้อโวยวายพร้อมกับทำร้ายตัวเองเอาหัวชนมงฝาผนังบ้านจนเลือดจนหัวแตกเลือดอาบแบบพี่เนตร
อืม
ด้วยความอยากยา
ครับ
พระนงก็ ทนสมเพชลูกไม่ไหวอดใจไม่ได้ก็ให้เงินมันไปเสพยาอีก คือสงสารลูกอะอารมณ์ไม่รู้จะทำยังไง แต่การที่พี่พงษ์โดนรวบตัวครั้งเนี้ย มันเป็นคดีในการพนัน
อ้อ
มันดีกว่าปล่อยให้โดนจับในคดียาเสพติด
ครับ
รอบนี้ป้านงแกแน่วแน่เลย ผมไม่ยอมประกันมึงแน่ แล้วก็ไม่ยอมเสียค่าปรับในชั้นศาลให้ลูกชายด้วย จะปล่อยให้พี่พงษ์เขาปล่อยเขาติดคุกอยู่งั้นอยู่โรงพักแทนการจ่ายค่าปรับเป็นการให้โอกาสพี่พงษ์ในการหักดิบ
อืม
จะได้เลิกยาได้ แต่ตัวพี่พงษ์นี่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าป้าป้านงเนี่ยเขาคิดแผนนี้
ครับ
พี่พงษ์เขาก็ได้แต่แบบตายใจว่าเอ้าเดี๋ยวแม่กูก็มาประกันวะ เข้าโรงพักคืนแรกอธิบายแบบการโรงพักก่อนนะครับพี่เนตร
อืม ครับ
โรงพักเนี่ยเอ่อห้องขังนี้เขาจะแบ่งแยกเป็นสองฝั่งซ้ายและขวา โดยห้องขังชายเนี่ยจะอยู่แถบเดียวกับห้องขังหญิงเอ้ยโดยห้องขังชายเนี่ยจะอยู่แถบเดียวกันหมด
อืม
ตรงข้ามกับ แถบเดียวกันหมดสี่ห้องเนี่ยคือด้านซ้ายและห้องขังเดี่ยวคือด้านขวาเนี่ยจะเป็นห้องขังด้านหญิงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องขังชายห้องที่หนึ่ง
อืม ครับ
นอกนั้นห้องขังชายห้องที่สองสามสี่เนี่ยจะอยู่ถัดไปตามลำดับ
อืม
โดยที่ห้องขังชายขังที่สี่เนี่ยจะอยู่ด้านในที่สุดของโรงพักโดยที่ให้
อืม
พี่พงษ์เนี่ยถูกเข้าไปอยู่ในห้องขังที่สี่
ครับ
เพื่อนทั้งหมดที่มาด้วยกันแปดคนมีผู้หญิงสาม ผู้ชายห้า
อืม
ผู้หญิงสามคนเนี่ยแยกไปขังในห้องขังหญิงแล้ว
ครับ
ไอ้ติ่งกับไอ้ต้อยโดนขังอยู่ด้วยกันในห้องขังที่สอง ไอ้ห้อยกับไอ้โหนโดนขังอยู่ด้วยกันในห้องที่สาม
อืม
แต่พี่พงษ์เนี่ยก็ถูกแยกขังเข้าไปในห้องขังที่สี่โดยที่พี่พงษ์บอกว่าในขณะที่แกเดินเข้าไป เห็นว่ามีคนถูกขังอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วสองคน
ครับ
เข้าไปอยู่ในห้องขังด้วยอาการที่แบบนั่งสับประงก จะนอนก็ไม่ได้ ยุงก็เยอะ
อืม
คือโหยุงอะไรวะนี่อย่างฝูงผึ้ง
ครับ
ตั้งเซ็งชีวิตตัวเองกับพี่เนตรอาการอยากยาเริ่มมาแล้ว
อา
ปวดเนื้อปวดตัวเริ่มจะลงแดง ทนไม่ไหว หันไปสำรวจสมาชิกในห้องขังเห็นมีอยู่สองคน
ครับ
ร้องขอยา นะนะนะ ผมปวดกระดูกว่ะนะทำไงดีอยากเสพยานะ
อืม อืม
โอ้ยไม่รู้อย่าไปยุ่งกับกู ก็ หันไปถามอีกคนหนึ่งพี่เนตร เฮ้ยเฮ้ยมึง กูกูอยากยาทำไงดีวะเนี่ย
ครับ
ไอ้ชายหนุ่มคนนั้นมันนั่งกอดเข่าหน้าซุกหน้าอยู่ตรงพี่เนตรตรงมุมห้อง
อา อา
มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆมองพี่พงษ์ แล้วก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่พี่พงษ์ผมเป็นรอยยิ้มที่โคตรเศร้าเลยอะ
ครับ
เห็นแล้วมันหดหู่ยังไงก็ไม่รู้รอยยิ้มของไอ้ไอ้หมอนั่นน่ะ แล้วมันก็พูดว่า ยังไงมันก็ไม่รอด
อืม
มึงเสพมันแล้วยังไงมันก็ไม่รอดมึงต้องลงแดงตายมึงเชื่อกูได้เลย
อืม
แบบมันพูดจาปั่นประสาทมากๆอ่ะจนพี่พงษ์ก็แบบ
ครับ
ไม่ไหวแล้วร้องแหกปากลั่นเลย เพื่อจะให้ป้านงมาประกันตัวแบบ ที่โรงพักคืนนั้นอ่ะคือกูไม่อยากอยู่แล้วกูอยากกลับบ้านอยากเสพยามากๆซึ่งป้านงอ่ะแกรู้ดีเลยว่าพี่พงษ์อ่ะเขาจะต้องมา
อ้อ
step นี้
ครับ
ป้านงยังไงก็จะไม่ยอมโผล่หน้าไปเยี่ยมลูกที่โรงพักเด็ดขาด ก็เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษาผมผมเริ่มมีบทเข้ามาแล้ว
อืม
คือช่วงนั้นนะผมขับวินอยู่เนี่ย
ครับ
ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็ ด้วยความที่ป้านงอ่ะแกเห็นว่า เออไอ้นี่มันท่าทางจะมีความรับผิดชอบหน่อย ก็เลยมาผูกปิ่นโตกับผมด้วยการบอกว่า ไอ้ขวัญ มึงไปเยี่ยมไอ้พงษ์ที่โรงพักนะ
อืม
แล้วก็เอาข้าวของเครื่องใช้เท่าที่จำเป็นเนี่ยไปให้มัน
ครับ
แล้วมันอยากจะได้อะไรอยากจะกินอะไรอ่ะก็ให้มันฝากมึงมาบอกกู
อืม
แต่ก็บอกมันนะว่ากูจะไม่ไปเยี่ยมจนกว่ามันจะประกันตัวเอ้ยจนกว่ามันจะเสียค่าปรับ ที่โรงพักจบ
ครับ
แล้วก็กูอยากจะให้มันเลิกยาด้วย
อืม
ผมก็ตกลงกับป้านงว่าได้ที่เหลือผมไม่ต้องไปพูดอะไรเลยใช่ไหมบอกเออไม่ต้องพูดอะไรมันจะด่ามันจะฝากมาพูดอะไรมึงไม่ต้องสนใจทั้งนั้น
อืม
หน้าที่ผมรับมาแค่นั้นผมก็โอเค
ครับ
วันแรกที่ไปเยี่ยมพี่นงเนี่ย ไม่ใช่ว่าละกูวันแรกที่ไปเยี่ยมพี่พงษ์
ครับ
ไปถึงผมก็เห็นพี่พงษ์น่ะโอ้โหงอแงบอก มึงไปตามแม่กูมาอย่างนี้ฝัน
อ๋อ
ไม่พี่ไม่ใช่ธุระผม กูกูจะกลับบ้าน เร็ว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 มึงตามมาถ้ากูออกไปได้แล้วถ้ามึงไม่ตามแม่กูตบมึงหัวทิ่มเลยนะ พี่จะเอาอะไรพี่บอกมา
ครับ
ข้าว ขนมขนมก๋วยเหนียวก๋วยเตี๋ยวน้ำแข็งพี่อะไรพี่บอกมาแต่อย่ามาให้ผมไปตามป้านงเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ผมพี่ผมมีหน้าที่แค่ส่งของให้พี่
อืม ครับ
เขาเลยบอก โอ้ อ่าอ่าอ่างั้น อยากได้ผ้าหอมกันยุงอ่ะ
ฮะ
ไอ้ผ้าหอมกันยุงทานแล้วไม่ยุ่งหัวใจเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนารีใช้เหมาะ
<chuckles>
เอามาให้กูหน่อยไอ้ที่
เออ
เออแล้วก็อยากกินก๋วยช่ายด้วย อยากกินไส้ผักเลยนะพี่พี่เนี่ยรู้จักก๋วยช่ายใช่ไหมครับ
ครับรู้จักครับ
อ่าก๋วยช่ายนี่จะเป็น จะเป็น signature ของโรงพักนี้เลยเพราะว่าจะเป็นขายอยู่หน้าโรงพักเนี่ยร้านใหญ่ๆแผงใหญ่ๆแล้วก็จะอร่อยมากใครๆก็จะซื้อเป็นของเยี่ยมได้สะดวก
อา ครับ
พร้อมกับโอเลี้ยงบ้างข้าวผัดบ้างอะไรเนี่ยแต่ก็จะเป็นก๋วยจ้ายเนี่ยเอ้ยกุยช่ายเนี่ยที่จะฮิตมาก
อืม อืม
อ่ะผมก็จัดจัดกุยช่ายไปตามที่แกขอมา
ครับ
วันที่สองพี่เนตรผมก็ไปเยี่ยมพี่พงษ์ตามที่ป้านงแกจ้าง
อืม
พี่พงษ์ออกมาตีเยี่ยมรอบนี้กูกูไม่ไหวอ่ะ
อา
กูกูกูต้องขอเปลี่ยนห้องขัง
ครับ
ทำไมอ่ะมันยังไงพี่กูกูโดนผีหลอก
เออ
หลอกยังไงเมื่อคืนกูกูอยากยามากเลยกูป่วนกูป่วนไปทั่วเลยกูไปปลุกตะลุงแล้วตะลุงก็ไม่ตื่น
อืม
กูไปปลุกไอ้มุมห้องไอ้มุมห้องมันก็ไม่คุยกับกู
อืม
กูแหกปากร้องตะโกนสิบเวนจ้าจ้าผมปวดกระดูกไม่มีใครสนใจเลยหวัน
อืม
กูก็เลยนอนเนี่ยนอนไม่ได้สักพักไม่รู้สึกตัวเลยนะรู้สึกตัวจริงกูหนาวอ่ะกูเด้งขึ้นมาแล้วกูก็มองไอ้คนมุมห้องอ่ะ
ครับ
มันถามกูว่ามึงหนาวใช่ไหม
อื
กูก็ตอบไปอืมกูหนาวมากเลยอ่ะงั้นมึงเอาเสื้อกูไปใส่
ม อืม
มันถอดเสื้อให้กูอ่ะกูรับเสื้อมันนะกูจะสวมเสื้อมันลงคอจู่ๆกูได้ยินเสียงแหกปากจากในห้องขังเฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไร
อืม
พอเท่านั้นน่ะกูก็เด้งรู้สึกตัวตื่นมาไอ้ลุงที่ขังอยู่ห้องขังเดียวกับกูอ่ะมันเห็นว่ากูกำลังจะคล้องคอตัวเองเข้าไปในบ่วงเชือกบ่วงหนึ่งที่ผูกเป็นคนผูกมันขึ้นมาเองกับมือกูผูกมาตอนไหนก็ไม่รู้
อื ม ครับ เออ
กูรู้แต่ว่าไอ้บ่วงเชือกบ่วงเนี้ยกูไม่ได้ผูก
ครับ
กูรับเสื้อมาเฉยๆแล้วปรากฏว่า
อืม
พอรู้ตัวขึ้นมาพี่เนตรในห้องขังนั้นน่ะมันมีแค่ไอ้น้าลุงคนนั้นกับพี่พงษ์สองคนนะไม่ได้มีไอ้คนนั้นอยู่ด้วยเลย
โอ๊ย ครับ
ซึ่งโอ้โหพี่พงษ์เขารับ damage ตรงนี้ไม่ไหวอ่ะก็เลยแหกปากขอย้ายย้ายห้องขัง
เออๆ ครับ
ผมก็แบบโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยว่ะพี่เออเออถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วพี่ย้ายห้องขังมาก็ดีแล้วแต่คือเขาก็บอกว่าอาการอยากยามันยังไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ
ครับ
แต่ก็คือมันยังมันยังทุเลาลงน้อยกว่าวันแรกๆ
อืม ๆ
จนวันที่สามเนี่ยเขาขอย้ายห้องขังวันที่สามผมมาเยี่ยมเขา
ครับ
จากที่ย้ายห้องขังมาแล้วนะรอบนี้เขามาแบบหน้าตาสดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืม
ไอ้ฝันของเยี่ยมรอบนี้มึงเตรียมปากกากระดาษ
อืม
กระดาษฉีกมานะ
อืม
เยอะๆเลยนะเอามาปึกสักปึกสองปึกอ่ะ เอามาทำไมพี่ กูจะเอามาจีบหญิงฮะ
อืม
จีบหญิงจีบหญิงที่ไหน
ครับ ครับ
กูจะจีบหญิงเนี่ยฝั่งตรงข้ามขังหญิงอะโคตรน่ารักเลยมีอยู่คนนึงโอ้โห
อา อา
ผิวคล้ำตาคมนมโตมึงเอ้ยสเปคกูเลย
ครับ
โคตรชอบโคตรชอบกูจะเขียนจดหมายน้อยเนี่ยกูจะเขียนจดหมายน้อยไปจีบเขาทุกวันเลยนะ
อา
ผมก็เลยถามว่าเอ้า แล้วแล้วไอ้ ไอ้ไปจีบเขาไปปิ๊งเขาเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ ก็บอกว่า ก็มีอยู่วันหนึ่งเว้ย กูปวดฉี่มากเลย กูลุกขึ้นมาจะฉี่
อืม
กูก็หันไปอ่ะเห็น น้องผู้หญิงคนนี้ กำลังกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้ยุบยับยุบยับกูไม่สนใจ พอกูฉี่เสร็จ กูก็ เห็นว่าเขาก็ยังนั่งกินไม่เลิก เออก็เลยหยิบเศษขยะในห้องขังตัวเองอ่ะ น่าจะเป็นพวกเศษกระดาษหรือว่าเศษผ้าหอมกันยุงอะไรประมาณพวกนี้ครับพี่เนตร
อืม ครับ
ปั้นปั้นปั้นแล้วก็เฟี้ยงเฟี้ยงไปทางลูกกรงขังหญิงอ่ะให้ไปโดนหัวกระบาลเขาแบบประมาณว่าจะหยอกจะแซวอ่ะ
อืม
น้องผู้หญิงคนนั้นก็หันมา หันมาก็นึกว่าแบบกูเตรียมตัวโดนด่าเต็มที่แล้ว ปรากฏว่ามันไม่ใช่คำด่าพี่เนตรมันเป็นรอยยิ้ม
อืม อืม
รอยยิ้มที่โหยิ้มพิมพ์ใจยิ้มสวยมากและหน้าตาน่ารักมากและที่พิเศษไปกว่ารอยยิ้มที่สวยนั่นนะคือเศษผักที่ติดตามไรฟันซึ่งมันเป็นยิ้มเกษตรเศษกุ้ยช่ายโอ้โหยิ้มเกษตรแบบนี้โดนใจกูที่สุดเลยฝันกูชอบว่า
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ผมเอาเอาเอาโอเคพี่พงษ์
ครับ
เออเออเออบอกน่ะก็เลยรู้สึกแบบว่า เออผู้หญิงบ้าเลยวะยิ้มผักติดฟันก็ยังน่ารัก
อืม
มึงมึงช่วย จัดการตามด้วยตามนี้ด้วยละกัน
ครับ
อ่ะผมก็พอวันเยี่ยมวันต่อมานะ วันที่สาม
เออ
เนี่ยผมก็เอาปากกาเอาอะไรของกินของเกินอะไรที่ที่แก ที่แกต้องการอ่ะเอามาฝากหมดเลย
ครับ
แล้ววันต่อมา ผมก็เพราะผมต้องมาทุกวันอยู่แล้ววันต่อมาพี่พงศ์ก็มาเล่าความคืบหน้า ไอ้ฝันโอ้โหเมื่อคืนโคตรสุดเลยมึงอะอะไรอะไรพี่ คือกูจีบกันไปจีบกันมานี่นะ กูเขียนจดหมายคุยกันเป็นกองเลยเว้ย
อืม
เออแล้วจนในที่สุดเว้ย จากที่คุยกันไปคุยกันมาเว้ย เขาก็นั่งมองหน้ากูผ่านลูกกรงทางเดินซึ่งมีแค่ทางเดินไม่เกินหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเมตรครึ่งขั้นไว้ที่เหลือก็เป็นลูกกรง
ครับ
เขานั่งมองหน้ากูสักพัก เขาก็ซุกมือไปในเสื้อด้านหลังแล้วก็ทำขยุกขยิกขยิกขยุก กูก็ลุ้นเฮ้ยเขาทำอะไรวะ เขาดึงออกมาจาก ข้างในเว้ยขวัญ
อา
โยนเสื้อในมาให้กูตรงหน้าลูกกรงขังชายโอ้ยหัวใจกูจะวายมึงเอ้ย
ครับ
อ้าวแล้วแล้วแล้วพี่ทำไงกูก็เขี่ยมาให้ไวเลยดิมึง
อา
เพราะแล้วเหรอเหรอเหรอพี่เออโอ้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะอ๋อเท่านั้นไม่พอนะมึง เขาถกเสื้อขึ้นโอ้โหโชว์ด้านบนแล้วมึงคิดดูดิเสื้อในอยู่ในมือกูแล้วแล้วเสื้อยืดก็ถอดมาอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
อืมผมก็อืมเห็นหน้าตาเขาเล่าอย่างมีความสุขมากเลยนะพี่เนตร
เออ
แต่แล้วเขาบอกว่าแล้วมึงรู้ไหมเขาทำไงต่อเขาก็เขียนมือขยุบขยิบในกระดาษโน้ตนะ
ครับ
แล้วก็เฟี้ยงส่งมาทางกูเว้ย แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยอยากเห็นของผู้ชายมากเลยอ่ะ
อืม
รู้สึกจะต้องติดคุกนานอ่ะตัวฉันอ่ะ ถ้าเกิดว่า ติดคุกเนี่ยคงไม่รู้จักลิ้มรสความรักอีกนานเลย
ครับ
ว่าทางพี่พงษ์แกก็จัดให้ตามคำประสงค์เลยพี่เนตรยืนขึ้นถกกางเกงตัวเองลงแล้วก็
ครับ เออ
กระทำการโลกสวยด้วยมือเรา
ครับ
เธอคนนั้นก็นั่งมองกันคือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่ลูกกรงมากั้นน่ะ
อืม
ถ้าไม่มีลูกกรงมากั้นนี่คงกระโดดใส่กันเยี่ยงสัตว์ป่า
อืม
ผมก็โหขนาดนั้นเลยที่เออโหกู กูสาวแหนจนกูตัวเบาเลยอ่ะ
<chuckles> ครับ
แล้วกูก็รู้สึกว่ากูรักเธอมากเลย แล้วก็ฟินแล้วก็สัญญากันว่าเนี่ย พี่จะเลิกเสพยานะ ออกไปเนี่ย จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันละ แล้วพี่ก็สัญญากับหนูนะว่าพี่อ่ะ จะตามส่งเสียงหนูไม่ว่าหนูจะติดคุกนานแค่ไหนพี่จะคอยไปเยี่ยมแล้วออกมาแล้วมาอยู่ด้วยกันนะคือเขาอินมากเนตร
อืม ครับ ครับ
ให้สัญญากันเลยว่าแล้วแล้วฟังฝ่ายหญิงก็บอกว่าสัญญากับหนูนะว่าจะเลิกเสพผงขาวจะเลิกทำตัวอย่างนี้จะเลิกทำตัวไม่ดีไม่อยากให้พี่กลับเข้ามาในนี้อีก
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นความโรแมนติกที่เขาสองคนมีให้กันระหว่างที่
ครับ
พี่พงษ์เขาคุมขังถูกคุมขังอยู่ในนั้น
อา
จนมาถึงวันที่ พี่พงษ์เขาครบกำหนดเสียค่าปรับ จะได้กลับบ้านแล้ว
ครับ
ผมกับป้านง ไปรับพี่พงษ์ที่โรงพัก
อืม อืม
พี่พงษ์เดินออกมาจากห้องขังในขณะที่พิมพ์นิ้วมือเสร็จแล้วแล้วก็ ทำประวัติเสร็จแล้ว
ครับ
ออกมาด้วยสายตาเหม่อลอยเลยพี่เนตรแล้วก็เหมือนกับแบบ หัวเหวอช็อกๆอ่ะ
อา
ผมกับป้านงก็ถามเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรพี่พงษ์ เฮ้ยกู เมื่อคืนน้องเขา เขาผูกคอตายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน่ะ
ครับ
คุยกันอยู่ก็จีบกันอยู่ว่าจะผูกคอตายได้ไง ก็ กูตื่นขึ้นมากูเห็นเขากำลังปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปถึงลูกกรงซี่บนสุดอ่ะ แล้วเขาก็ใช้เชือกผูรองเท้าอ่ะ แขวนคอตัวเองกับลูกกรงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะกูก็แหกปากตะโกนเรียกสิบเวรใหญ่เลย
อ๋อ
ผู้กองจ้า หมวดกูแหกปากครบเลยเพราะกูเห็นว่าเขากำลังทิ้งตัวลงมา
อา
ในจังหวะที่กูเขย่าประตูเขย่าลูกกรงอยู่อ่ะ สิบเวรก็คงแหกปากทนกูแหกปากไม่ไหวมั้ง เขาก็เลยเดินมาดูว่ากูเป็นอะไร ดูนะดูคนผูกคอตายไม่เห็นเหรอ
ครับ
แต่ภาพทั้งหมดไอ้ฝัน มันหายไปไหนก็ไม่รู้
โอ๊ย
ผมก็เลยถามเฮ้ยพี่บ้านะ กูไม่บ้ากูเล่าเรื่องทั้งหมดให้สิบเวรฟัง เขาบอกว่าโอ้โห วิญญาณน้องคนนี้ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
อ๋อ
คือเป็นผู้ต้องขังหญิงที่เข้ามาจริง ลักษณะท่าทางนี้แล้วก็ชื่อนี้มีอยู่จริง
ครับ
เขาจับกุมมาในคดี ยาเสพติดนี่แหละแต่ว่า ร่วมกันค้ากับสามีผู้เป็นผู้ชาย
อืม
ผูกคอตายอยู่ห้องขังที่สี่
ครับ
ส่วนตัวน้องคนนี้เป็นภรรยาของผู้ชายคนนั้นโดนจับมาร่วมกันฆ่าในคดีเฮโรอีนพอรู้ว่าผัวตายตัวเองก็ผูกคอตายตาม
เออ อืม
แล้วก็ ของเซ่นไหว้ทั้งหมดไม่ใช่ไอ้กระทงกุ้ยช่ายที่เขาเห็นเนาะทั้งหมดที่น้องเขานั่งกินอยู่มุมห้องอ่ะพี่เนตรมันเป็นของเซ่นไหว้ที่มันวางไว้อยู่เป็นสิบสิบกระทงเลยซึ่งพี่พงษ์เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเพราะว่า
ครับ อ๋อ
แต่ละกระทงเนี่ยมันจะมีธูปปักไว้ธูปปักไว้
ครับ
แล้วก็ไอ้มุมห้องที่เขาเข้าไปนั่งคุยว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะมันส่งเสื้อมาให้เขาตอนที่เขาจะสวมเสื้อที่เขาบอกว่ามึงหนาวเหรอมึงเอาเสื้อกูไปใส่
อืม
มุมห้องตรงนั้นก็มีกระทงกุ้ยช่ายกองอยู่เต็มไปหมดเลยพี่เนตร
อื้อฮือ ครับ
ซึ่งเป็นที่ที่เขาไม่รู้เลยว่าสิบเวรร้อยเวรน่ะเขามาเขามาทำพิธี เอ่อตั้งตั้งกระทงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะคนที่เสพยาพี่เนตรมันจะหลับหลับตื่นตื่น
เออ ครับ
คือช่วงที่หลับอ่ะอ่าร้อยเวรหรือสิบเวรอาจจะเข้ามาทำทำพิธีการตรงนั้นซึ่งเขาไม่รู้เลย
อ้ออ้อ
แล้วเขาก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ยอดผู้ต้องขังหญิงที่มันอยู่ตรงข้ามเขาอ่ะมันมีกี่คนเพราะมันจะมีคนเข้าเข้าออกออกอยู่เสมอพี่เนตรโรงพักที่เป็นเพื่อไปต่อจ่ายค่าปรับอะไรเงี้ย
ครับ เออ
เนี่ยเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณเนี้ยครับพี่เนตร
โอ้โห แล้วพี่พงษ์ เอ้ย
เออเออพี่พงษ์เออผมลืมเล่าตกไปนิดนึง
เออ
พี่พงษ์หลังจากที่ ออกมาจากเรือนจำแล้วนะบอกกับป้านงเลยครับแม่ ผมขอบวชนะโอ้โหป้านงนี่แทบจะน้ำแบบ
ครับ
ดีใจอ่ะอย่างกับแบบ
เออ
แล้วตั้งแต่นั้นมาพี่พงษ์บวชแล้วก็ สึกออกมาก็เลิกยาแล้วก็เป็นคนดีทำมาหากินจนทุกวันนี้ไม่รู้ว่าแกยังอยู่หรือเปล่านะพี่เนตร
เออเออ ครับ
แต่ผมไม่เคยไม่เคยได้ข่าวแกอีกเลย
อ๋อ
แต่รู้ว่าแกเลิกยาเสพติดแล้วก็เป็นคนดีมาในบัดนั้นเลยพี่เนตรแกบอกว่าขอบวชอุทิศส่วนกุศลให้น้องคนนั้นน่ะ
ครับ โอ้โห แล้วไอ้ที่เศษกระดาษ
เนี่ยครับรอยยิ้ม
เออเศษกระดาษที่ไปเขียนแล้วก็เคลี้ยงเคลี้ยงเออเออ
เออเออเศษกระดาษที่เขาขว้างเงินไปขว้างเงินมา อันนั้นน่ะพี่พงษ์ล้วงออกมาที่ใจแทบจะคว่ำเพราะมันไม่ใช่เศษกระดาษพี่เนตรมันไม่ใช่กระดาษโน้ตเลยมันเป็นเศษ ผ้าหอมกันยุงทาแล้วไม่ยุ่งหัวใจ
โอ้โห เขา
ที่เขาเคลี้ยงโต้ตอบกันไปมาแล้วไอ้ฝั่งที่เขาเคลี้ยงกระดาษของตัวเองไปอ่ะฝั่งนั้นไม่มีใครใครมาเปิดอ่านเลยนะมันก็เป็นแค่ก้อนกระดาษกลมๆที่กองเกลื่อนอยู่ในห้องขังหญิงอ่ะ
เออ โอ้โหจริงๆแล้ว มันหลอนอยู่ในรอยยิ้มเลยนะ กับสิ่งที่คุณขวัญถ่ายทอดมาลองนึกว่าเป็นเรานี่แบบ
ครับ
แหมรู้สึกรักคนนี้มากเลย ถึงขนาดถอดเสื้อในเขวี้ยงออกมา <chuckles> ให้เรา
เออ
เออ
แล้วเสื้อในตัวนั้นมันก็เป็นแค่เศษผ้าคีริ้วด้วยพี่เนตร
ครับ สุดจริงๆกับสิ่งที่เจอมาสองเด้งเลยนะ ข้างในก็เจอแสดงว่าโรงพักนี่เขารู้กัน
ครับ
รู้กันถึงขนาดเอากุ้ยช่ายไปปัก
ใช่ใช่เขารู้เขารู้
ปักไว้เต็มเลยล่ะเออแต่เราเป็นนักโทษเนาะเออไม่เรียกว่านักโทษอะเป็นผู้คุมขังชั่วคราวอะเออ
อ่าผู้ต้องขังชั่วคราวใช่ครับ
ชั่วคราวเราก็ไม่รู้หรอกว่าประวัติความเป็นไปเป็นมามันเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว
เพราะถ้าขืนเขาบอกประวัติจริงๆหมดพี่เนตรมันไม่มีใครยอมโดนขังห้องไหนทั้งนั้นน่ะ
อืมอืม
มันจะเป็นเรื่องวุ่นวายไงเขาก็เลยต้องอุบไว้ต้องเงียบไว้
ครับ
ก็เข้าใจเจ้าหน้าที่เขาอะครับ
โอ้ย แต่เกือบไปผูกคอตายด้วยนะเพราะว่าช็อตแรกอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
โดนช็อตแรกที่ เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่สอนใจได้ดีนะพี่เนตรเรื่องยาเสพติดเนี่ยพิษภัยของมันร้ายแรงจริง
อืม ครับ อืม โอ้โห สนุกฮะคุณขวัญฮะแต่เรื่องเรื่องจริงๆแล้วมันไม่สนุกนะเพราะว่าใครที่เจอแบบนี้เนี่ยไม่สนุกเลยอะแต่ว่าคุณขวัญเล่าได้อืมหลอนทั้งหลอนแล้วก็สนุกเหมือนเดิมฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเออถึงขนาด <laughs> โอ้ย
ครับคืออารมณ์ผมอะพี่เนตรไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นะแต่ผมก็ถามเขาเฮ้ย
เออ ใช่
พี่พี่พงษ์ถ้าไม่มีลูกกรงกันไว้นี่พี่พงษ์ได้ผีเป็นเมียเนี่ยบอกเออก็ใช่ดิกูยืนสาวแหนอยู่อย่างนั้นไอ้บ้า
เออ เออ ครับครับ
ห้องไอ้ห้องข้างๆมันไม่ตื่นมาเจอกูมันไม่คิดว่ากูโรคจิตตายห่าเลยวะนะ
เออ คืออันนี้สำคัญสุดนะอันนี้สำคัญสุดแต่ผมไม่กล้าพูดเอออันนี้สำคัญสุดก็คือแบบโอ้โหไปยืนอย่างนั้นแล้วคนอื่นเขาเขาเห็นน่ะเขาก็ว่าโรคจิตอะเนาะพูดถึงอะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะมันไม่ใช่ห้องขังเดี่ยวพี่มันเป็นห้องขังรวมแต่ตอนนั้นพี่พงษ์เขาบอกกูไม่สนอะไรแล้ว
เออ เออ ครับครับครับ โอ้ยอ้าวโอเคฮะคุณขวัญมาทั้งทีก็นี่ฮะมีทุกครบรสนะทั้งหลอนทั้งอารมณ์ขันทั้งเอ่อรู้สึกมีคำกรคำผวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเออสนุกดีฮะกับคุณขวัญ